ยายปอกนางหวานไปไว้แต่แกงเด้อนี่เด้อไปไว้ต้มต้มก้อนก็จะแกงได้ ยายปอกก่อน ปอกไปต้มก่อนก็จะแกงต้นนางหวาน เขาเอิ้นบอนล่ะเขาเพิ่นถึงว่าให้เอิ้นว่าบอน เอิ้นว่าบอนมันสิกินบ่ได้ มันจะคัน ตกแต่สาบบ่เป็นหยังดอกไปล้างอีกอยู่ ยายจะแกงนางหวานกินมื้อแลง บ่ได้กินแต่โดนหรอกเด้นี่ นางหวานนี่ ยายไปกินโดนแล้ว แกงใส่น้ำปลาร้าซื่อๆ แกงใส่น้ำปลาร้า ตัดสั้นๆก็ค่อยปอกก็ค่อยๆปอกง่าย ต้มน้ำคั้นมันออก ต้มน้ำคั้นมันออกเอาเบิดนี่ละต้มออกกันเพียน้อยเดียวกันนี่ แกงเลย ใส่มะขามเปียกให้มันกัด แกงส้ม มะขามผู้คนมักกันหนัง กากหมู เขามาใส่ก็ได้ยายมาใส่ยายจะแกงซื่อ ยายดังไฟไว้แล้วมันนั่นแหละข้างหม้อ ดังไฟไว้เรียบร้อย ทานติดก้อนเห็ดไปข้างหม้อไว้น้ำร้อนค่อยใส่ น้ำฟดค่อยจะใส่ น้ำฟดค่อยจะใส่ ปอกออกบ่ปอกบ่ได้มันกินบ่ได้ ต้องปอกออกแบบนี้ ปอกแล้วก็ไปต้ม ต้มน้ำออกจากน้ำนึง มันก็ใส่แกงค่อยๆแกงใส่น้ำยานาง ใส่น้ำปลาร้า อาหารอีสานกัน อาหารอีสาน อาหารอีสานบ้านเฮา อาหารอีสานบ้านนา นี่ลำบอนค่ะ ปอกไปเรื่อยๆเอาเบิดนี่แหละ บ่แกงกินดูหรอก บ่ได้แกงดูแล้ว ไม่ได้กินดูแล้วกินนางหวานน่ะ ใส่หนังหมูกากหมูตัวเขาใส่ แต่ว่ายายบ่ใส่หรอกยายสิแกงธรรมชาติเลย แกงธรรมชาติธรรมชาติเลย แกงธรรมชาติ เอาเบิดนี่ล่ะตุ่มบอกแบบน้อยเดียวนี่ มันสิยุบ ตุ่มมันก็จะยุบ
บอกว่ายัง
บอกนางหวาน ไว้ใส่แกงแรง นางหวานแกงใส่น้ำปลาร้าซื่อๆนี่แหละ แต่มากากหมูก็ไปซื้อกากหมูมาใส่ คือผักขี้เหล็กนี่ ยายบ่มากากหมู แกงซื่อนี่แหละ แกงใส่น้ำปลาร้าใส่น้ำยานาง
แกงใส่ไข่มดแดงแล้ว
เออไข่มดแดงมันมีแล้ว
ก็เบิ่นบอน
ไว้เอิ้นบ่ได้ <laughs> ผิดตำราเขาไม่เอิ้น
เป็นนางหวานเลย
เออเขาเป็นนางหวาน แก้ปูนมัน เอิ้นบอนบ่ได้
นางหวาน
เอิ้นนางหวาน เอิ้นบอนบ่เขาท่า ผู้เฒ่าพาเอิ้นนี่ เอิ้นบอนมันคันก็ เอาเบิดเลย แกงมันก็ยุบลงเองมันไปจุ่มมาไปยุบ เนี่ยท่านไปขาดน้ำไว้อยู่เดี๋ยวจะว่ากัน ดังไฟติดไว้แล้ว เนี่ยกินแรงมันแรง กินน้ำหวานนี่แหละมื้อแรง
คนคือหลายรถเขาเฮ็ดหยัง
เขาไม่เห็นที่หน้าเลย
เฮ็ดมื้อนี้จ้ะ
เออ พอยังถือเห็นแล้วแล้วยังเห็นแล้ว
แม่เฮ็ดไป
เขาเห็นหลายที่ยังตัว
แม่เฮ็ดไป
พอไปเห็นแล้วดิ พอไปเชียงรายถึงนี่ สปก.มัน ผู้ใดไม่ให้ไปเห็นเขาออกมาเห็นอยู่กับบ้าน
อ๋อมาหาอยู่บ้าน
อืมเขาไม่ให้ไปยาก เขาไม่ให้ไปยากเลยเขามาหาเราเอง รถใบหน้าเขาแตกบึ้มๆก็ จากบ้านไหนแน่แล้วมาหมู่เดียวกัน นี่หลายๆจน ออกแบบนี้ออก หักเอาเลยก็ได้ ไปต้มมันก็อ่อนลี่จ้ะ มันก็ถือแขวผู้เฒ่าก็ กินก็แล้วแต่นี่ไปแล้วคนอีสานมักกินแบบนี้เนาะ แกง เปียกแกงมัดไปจ้ะ ที่พ่อแม่แกงมันให้กินจ้ะ แกงมันเขากำใส่เนื้อปลากระนิ่งจ้ะ ผู้เฒ่าเฮ็ดให้กินตะกี้ก็แซ่บเด้ล่ะ ลูกไผ่กับบ่มีคือซุมื้อนี้ พ่อแม่ซ้ำให้กินก็แซ่บ ลอกออก หาก็ก็ได้ มียอดมัน ลอกง่ายคือหยังจ้ะ ปานมือแหลมได้เห็นมือ